สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับมื้อนี้คนภูคำที่พามา เฮ็ดเอาไข่ตั๊กแตน นี่อุปกรณ์อย่างแน่นะครับ นำมาเบิ่งกัน อย่างแรกก็เป็น ดินทรายครับพี่น้อง อันแรกคือสิดินทราย ดินทรายนี่เฮาบ่ได้ใส่ดินทรายแห้งนี่ครับ เฮาต้องเอาดินทรายที่มีความชุ่มจักหน่อยเด้อันนี้คือต้องเอาน้ำมาใส่เด้พี่น้อง ถ้าคือทางล่างนี่ก็สิบ่มีปัญหานะ ซุ่มอยู่แต่เฮาก็ต้องได้เพิ่มน้ำอีกจักหน่อย นะครับ ต้องเอาน้ำมาใส่ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาใส่ก่อนพี่น้อง น้ำใส่เลยพี่น้องเดี๋ยวมันสิดูดลงไปเองของมัน อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือไม้เด้อ เดี๋ยวไม้จะไม่เห็นหยังเดี๋ยวพี่น้องก็จังเบิ่งนะครับเด้อ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่สิใช้ในการเอาไข่ตั๊กแตนนะพี่น้องแล้วก็มี ดินทรายซุ่มนะครับ แล้วก็ไม้นะครับผ้ายางเท่านั้นนะ นี่พี่น้องอยากใส่แนวอื่นห้องก็ได้ครับใส่เป็นถาดเป็นหยังก็ได้เป็นถาดหรือกระสอบปุ๋ยก็ได้นะครับอันนี้ผมใส่เป็นผ้ายางก็ได้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการนะครับสิเฮ็ดจังไดแน่ พี่น้องเบิ่งแล้วก็เอาไปใส่ได้เด้อครับเด้อเทคนิคนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ซะก่อนล่ะพี่น้อง เอามาเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศทางในเป็นจังได เริ่มจับคู่หลายเด้พี่น้อง จับคู่เบิดเลยเด้ เป็นสิจับคู่เป็นคู่เป็นคู่ไป นี่เป็นจับคู่เรียบร้อยแล้ว จับคู่หลายพี่น้องเป็นคู่เป็นคู่เลย เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาไว้มุมนี้ล่ะ ใบอ้อยเอาให้เมื่อเช้าหอมบ่ไงพี่น้องเบิดล่ะ อันนี้ก็เป็นถาดห้ำเดี๋ยวสิเอาออก นี่นะผมว่าสิวางลงนี่ล่ะ เอาออกก่อน แล้วก็จะเอาผ้ายางมาปูบริเวณนี้นะพี่น้อง ที่จริงก็เก็บเอาขี้มันออกก่อนละอันนี้บ่ได้เก็บดอกพี่น้อง เอาไว้จังซี่ล่ะ ก่อนอื่นก็เอาไม้มาวางซะก่อนพี่น้องนี่วางให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่ล่ะเพื่อว่าหยังที่เพื่อว่าเขาจะเอา กระสอบมาวางลงแล้วก็ บ่ให้ทรายมันไหลหนีนะ แต่กระวนดีดี ต้องไล่เพิ่นออกเบิดเด้ แล้วก็ถุงมาห้องเลยพี่น้องมา ถุงที่เราเตรียมไว้มาห้อง บัดนี้เราก็จะเอาทรายมาลงนี่ล่ะพี่น้องทรายมาลงเลยป่ะ ใส่ให้เต็มเลยเด้อพี่น้องบ่แม่นใส่หน่อยเด้ใส่หลายเลย ใส่ไปเลยใส่ให้เต็ม ใส่ให้เต็มใส่ให้หนาเลยเด้อพี่น้อง กระบอกฉีดน้ำพี่น้อง สำคัญนะครับเด้อการ รักษาความชุ่มชื้น ถ้าหน้าแห้งเขาต้องมาเที่ยวฉีดน้ำนะครับเด้อเที่ยวฉีดน้ำเที่ยวพรมน้ำอยู่ให้หน้าซุ่ม กระบอกฉีดน้ำพี่น้อง กระบอกฉีดน้ำสำคัญนะครับเด้อ หน้าดินทรายนี่ในระหว่างที่เพิ่นไข่นี่เขาต้องให้เพิ่นชุ่มชื้นอยู่ตลอด นะครับเด้อชุ่มชื้นอยู่ตลอดง่ายแห้งเนี่ยแห้งบ่ได้เอาต้องเที่ยวมาเบิ่งแล้วก็ พรมน้ำให้อยู่เรื่อยนะครับเด้อ หลายแสดงทั้งดี เปียงคือเฮ็ดหนาบัดนี้เพราะว่าตั๊กแตนนี่ เพิ่นสิใส่ลงไปไข่ได้เลิกครับพี่น้องเพิ่นสิใส่ลงไปเลิกนะ ที่เฮ็ดหนาก็เพราะว่าเพิ่นลงไปไข่เลิก ต้องเฮ็ดไว้ บาดนี้ มันเป็นอัน ผมเป็นอันดิน แห้งๆสิเดี๋ยวผมจะเอาสเปรย์มาฉีดได้บาดพี่น้องสเปรย์น้ำมาฉีดมาพ่นไว้ให้มันซุ่มนะ ฉีดลงไปเลยพี่น้องขวดนึงน่าจะบ่พอละเนี่ย ขวด ทรายเนี่ยรู้สึกว่าสีแห้งหลายจะไปซุ่มอยู่ทั้งลุ่มที่ผมเอาน้ำใส่แหละพี่น้อง ระวังอย่ามันซุ่มคักเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเอาให้แฉะมันเถอะ ว่ามันซุ่มอย่าให้มันแฉะนะอย่าให้มันแฉะระวังอย่าให้มันแฉะ ฉีดลงไปมันทั่วๆเลย เดี๋ยวตอนมาวางไข่เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องนะ เบิดกระปุกหนึ่งพอดีเบิดกระป๋องหนึ่งพอดีนะ เรียบร้อยพี่น้องนี่ออกมาก็สิมาเป็นแบบนี้แหละลักษณะนี้แหละ ก็มันลูบมันลง เพื่อกบร่องรอยเฮาเพื่อสิมาเบิ่งห้อยมื้ออื่นเป็นจังได ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะมือใหม่ในผู้ที่เลี้ยงหัดเลี้ยงตั๊กแตนครั้งแรกนะครับนะ ผมก็บ่แม่นว่ามือเก่าหยังดอกผมก็เพิ่ง หัดเลี้ยงคือกันนะครับก็ได้ความรู้มาจาก เฒ่าแม่นะครับเพิ่นเลี้ยงมาก่อนเพิ่นเลี้ยงมาได้หลายสุดแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ มาแบ่งปันนะครับเพื่อเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับเล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องนะครับ ครับอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะกดกระดิ่ง นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณครับ